สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ช่องฝนเอสแจ็คสันนะคะ ฝนเอสแจ็คสันมาเร็ว อันสิพามาเบิงหอมอควาโปนิกนะคะกำลังหัดเฮ็ดได้ประมาณสิอาทิตย์หนึ่งแล้ว กะ ฝนอะเพาะหอมแล้วกะมื้อนั้นไปหาแนวกินก็เลยไปพ้อหอม หอมใหญ่หอมหัวใหญ่ในตู้เย็นนะคะ แล้วกะตัดตัดตรงขวนเขาอะตัดไว้โอ้ยเนาะกล้องก็ได้ มันมืนมันมืนเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้อันไปไปพ้อหอม เอ่อ หัวใหญ่นะคะ อยู่ในห้องครัวนะคะ ในตู้เย็นก็เลยตัดขวนเพิ่นออกนะคะ แล้วก็อันหัวหนึ่งก็ทอดใส่ไข่เจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกหัวหนึ่งก็ใส่ใส่ในตู้เย็นใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้ไว้นะคะ แล้วก็ส่วนโคนก็เอามาแช่น้ำนะคะ นี่นะคะ เป็นฝาแก้วน้ำ อ่า แก้วชาไข่มุกแก้วอิหยังประมาณเนี้ยค่ะ กะเอาฟองน้ำเป็นใยแก้วไว้กรองกรองตู้ปลานะคะ เพราะว่าปกติอะฝนใส่ฟองน้ำแบบธรรมดาธรรมดา ฟองน้ำอุตสาหกรรมที่เขาเอาไป เอ่อ ฉาบปูนฉาบกระเบื้องนะ ไปซื้อมาแบบนี้นะคะ บ่ บ่ใช้ฟองน้ำแบบเพาะต้นกล้านะนะคะ ก็คือฝนไปซื้อแบบนี้มา แล้วบัดทีนี้พอเขาหาก หากเขาเริ่มยาวนั้น เขาเจาะทะลุฟองน้ำบ่ได้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น เอ่อ ใยแก้วนะคะ หัวแต่เปลี่ยนมื้อนี้ แล้วก็เอาฝาสองอันประกบกันนะคะ แล้วก็เจาะรูนะคะ เจาะ เจาะรูให้ แล้วกะว่าบ่ให้ เอ่อ อยู่ตรงกลางที่เขางอกเนี่ยนะคะ เจาะรูซ้ายทะลุขวาแล้วก็ดันไว้นะคะ บ่ให้ บ่ให้แบบว่าเวลาหากเขายาวอะ ให้เขาดันลงล่างนะคะ บ่แม่นดันขึ้นเทิงนะคะ นั่นล่ะ ก็เฮ็ด เฮ็ดเสร็จแล้วมื้อนี้นะคะ มีสองหัว มีสองหัว อันนี้น่าจะได้สองต้น อันนี้ได้สามต้น นี่นะคะ แล้วมื้อนี้ก็เข้าไปในครัวนะคะ ไปหาของกินคือเก่านั่นล่ะ แล้วก็นึกพ้อว่ามีหอม หอมน่ะอยู่ในถุง ก็เลย เห็นว่าน้อง น้องกำลังสู้ชีวิตอยู่ เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังสู้ชีวิตอยู่ น้องดันตัวเก่าออกมา ดันตัวของออกมานะคะ ก็เลยว่าสิเอามาเพาะตื่ม ทดลอง ทดลอง ดึงออกมาแล้ว แล้วก็อันนี้ อันนี้ดึงออกบ่ได้ ต้องผ่า นี่ อันนี้มันเป็นแฝดข้างใน แต่ก็ซ้ำเขา ตอก ตอกเขาเขา โอ้ ตอกเขาได้อยู่ นี่ ตอก บ่ให้น้องถลายออกข้างหลัง ส่วนอันนี้เป็นต้นเดียว เอ่อ ใยแก้วมันสิโปร่งนะคะ โปร่ง ฝนก็บ่มี บ่มีหม้องซื้ออันนั้นเนาะ บ่มีหม้อง หม้องซื้ออิหยังเกาะ ใยที่เขาเอามาปลูกผักไฮโดรโดยเฉพาะนะคะ ก็เลยได้นึกพ้อว่าเจ้าของมีใยแก้วนะคะ ใยแก้วที่แบบว่าเหลือจากตัดแต่งกรองตู้ปลานะคะ ก็เลยเอามาเฮ็ด ฝนเฮ็ดเป็นสี่แฉกนะคะ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพา อั่น สิพาเฮ็ดหอมแดง แต่ว่า โอ๊ย มื้อนี้บ่ทันดอก เพราะว่าเฮ็ดหอมหัวใหญ่ก็นี่ละ เบิดเวลาแล้วนี่ ห้านาทีแล้ว นี่ใส่เข้าไปเลยจ้ะ <laughs> กล้องอยู่ไส นี่
แล้วจ้า ยอดหอมหัวใหญ่นะคะสองอันนะคะ ส่วนอันที่เป็นโคนเพิ่นนะคะสิอยู่หม้องนี้นะคะ ล่อรากนะคะ ก็คือตัวแก้วเนี่ย เวลาเขาทรงแห้งๆนะคะฝนก็สิมาจุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำ จุ่มจั่งซี้นะคะ หน่อยหนึ่งแล้วก็เอามาล่อรากจั่งซี้นะคะ นี่ล่อรากไว้ ก็คือตรงนี้จะบ่ บ่ถึงข้างล่างนะคะ แล้วก็ถาดนี่เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ เอ่อ ใส่ถาดช่องใส่กระบองเพชรนะคะ ฝนก็เอามาดัดแปลงใส่โฟมให้เขาลอยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ล่อรากนะคะ เป็นโหระพานะคะ รอ โอ๊ย น้อง บ่ทันได้เอาใส่ บ่ทันได้ใส่แก้ว โอ๊ย น้องจ๋า นี่ รากบ่ทันออก ว่าแต่เฮ็ดได้มื้อนี้มื้อที่สองนะคะ อันนี้ใส่แก้วลงถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ รากบ่ทันออกคือกัน เฮ็ดพร้อมกัน ส่วนสะระแหน่นะคะ เพิ่นกำลังสลัดใบเก่านะคะ ค่อยเก็บออกเรื่อยอยู่จ้ะ ที่ ที่เพิ่นสลัดใบเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดใหม่ก็สิป่งนะคะ เนี่ย เขาหล่น เขาเอาใบเก่าถิ้มแล้วก็ยอดใหม่กำลังสิป่งขึ้นมา มื้อเช้าเก็บไปแล้วรอบหนึ่งเด้อนี่ เนี่ย สะระแหน่ อันนั้นก็สะระแหน่ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง เอ่อ อันนี้ก็ผักแพรว ผักแพรว อันนี้ผักอิหยังวะ กะแยง กะแยงแล้วก็สะระแหน่ อัน ส่วนอันนี้ก็หอมแดงนะคะ หอมแดงน่ะสิเพาะยากหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขา อั่น รากเขาอะแทงบ่ทะลุอันนี้นะคะ อันนี้ฝนกำลังล่อรากอยู่นะคะ กำลังล่อรากอยู่ ถาดเนี้ยกำลังล่อรากนะคะ ส่วนสองถาดนั่นน่ะ ปลูกก่อนนะคะ อันนั้นห้ามื้อแล้วนะคะ อันนี้สี่มื้อ ส่วนอันนี้หัวแต่ หัวแต่ได้สามมื้อนะคะ แล้วก็ กำลังสิ กำลังสิล่อรากอีกนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันได้สองมื้อแล้วแม่นบ่ ฝนก็เว้น เว้นมื้อหนึ่งแล้วก็มื้อนี้มาเฮ็ดอีกนะคะ เป็นหน้าหอมแดงเตรียมไว้นะคะ อุปกรณ์หลายขนาด
ขอบคุณพี่ๆที่ดูคลิป เอ่อ ปลูกหอมหัวใหญ่ ของฝนจนจบคลิปนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องฝนเอสแจ็คสันนะคะ ฝนเอสแจ็คสัน พื้นที่หนึ่งงานทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือแบบว่าเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คือมีกุ้งฝอย มีบ่อปลานะคะ บ่อปลาที่เป็นบ่อดินสองบ่อนะคะ มีเอ่อกระต่ายไก่นะคะ มีปลาซิว ปลาซิวอ้าว ปลาซิวดอยที่เป็นหางแดงนะคะ ปลาดุกนะคะ แล้วก็อควาโปนิกที่ใช้น้ำปุ๋ยจากปลาดุกล้วนๆเลยนะคะ ก็คือมาดูกันว่าจะไปรอดหรือว่าไม่รอดนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆดูเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ พูดคุยกันแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย